นะครับจากกรุงเทพเพราะว่ามันมีช่วงที่ เขาทำทางก็รถติดบ้างครับ แต่ถือว่า happy happy ครับ นำภาพ กล้วยพันธุ์ ป่าของ เขาใหญ่มาฝากครับ ผมมาที่เขาใหญ่ครับท่านผู้ชม สนุกมากเมื่อคืนหลับสบายมากครับ แล้วก็ใกล้ๆที่พักเนี่ย มีกล้วยฮะอันนี้ต้นกล้วยแต่ว่าปีโอ้โหสวยสีชมพูม่วงชมพูม่วง โอ้โหสวยมากเลย ปีกล้วยครับท่านผู้ชมกล้วยต้นเล็กๆแบบนี้นะ เหมือนกล้วย กล้วยเล็บมืออะไรสักอย่างอาจจะเป็นกล้วย แต่ว่าปีกล้วยสวยมากคงจะเป็นกล้วยพันธุ์ประดับนะ สีม่วงม่วงอมชมพูนิดๆนะครับแล้วก็ข้างในดอก สี สีส้มโอ้ สวยมากเลย นำภาพมาฝากเพื่อนๆนะครับ รายการ Big Ass ก็ มาเขาใหญ่ก็ประทับใจทุกครั้งครับ เมื่อคืนนี้ หลับสบายมากเลยหลังจากเดินทางมาสามชั่วโมง นะครับจากกรุงเทพเพราะว่ามันมีช่วงที่ เขาทำทางก็รถติดบ้างครับ แต่ถือว่า happy happy ครับ นำภาพ กล้วยพันธุ์ ป่าของ เขาใหญ่มาฝากครับ การ บิ๊กแอ๊ด ก็ มาเขาใหญ่ก็ประทับใจทุกครั้งครับ เมื่อคืนนี้ หลับสบายมากเลยหลังจากเดินทางมาสามชั่วโมง นะครับจากกรุงเทพเพราะว่ามันมีช่วงที่ เขาทำทางก็รถติดบ้างครับ แต่ถือว่า happy happy ครับ